นี่เงิน1 ล้าน
ว้า ว หาได้ทันใจดีจริงๆเลย
ได้เงินแล้วก็เลิกยุ่งกับฉันแล้วก็ลบคลิปซะ ขอบคุณนะที่มาส่งฉัน
จะรีบไปไหนล่ะ
จะเอาอะไรจากฉันอีกล่ะเนี่ย
อย่ามาทำเป็นเล่นตัวหน่อยเลยเธอมันก็เมียเก่าฉันเหมือนกันแหละ
แต่ตอนเนี้ยฉันมีผัวใหม่แล้วเลิกมายุ่งกับฉันได้แล้ว
ถ้าอยากให้ฉันเลิกยุ่งอะนะก็เอาเงินมาให้ฉัน1 ล้าน
โหจะไปหาจากไหนให้เธอตั้ง1 ล้านจะบ้าเหรอ
ก็ผัวเก่าแกไงเห็นบอกรวยนักรวยหนาไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่กล้าขอหรอกนะเงินตั้งเยอะตั้งแยะขนาดนั้นน่ะ ไม่มีให้หรอก
ถ้าแกไม่เอามาให้ฉันนะ ฉันก็ไม่เลิกยุ่งกับแกหรอก แล้วภาพเก่าๆที่เป็นภาพหลุดของแกกับฉันน่ะผัวใหม่แกก็จะได้เห็นเหมือนกัน
นี่ แกอย่าทำแบบนั้นนะ งั้นเดี๋ยวขอเวลาฉันสักนิดนะเดี๋ยวฉันจะไปหาให้ นะ
ให้มันได้แบบนี้สิที่รัก เมียเก่าที่น่ารักก็เป็นแบบนี้แหละนะ
อ้าว ที่รัก ไปไหนมาจ๊ะ
พอดีลุงไปหาพ่อที่บ้านมานะคะ
ทานอะไรมาหรือยัง
อืม เออ พี่น็อตตอนเนี้ยพ่อไม่สบายหนักมากเลยพี่ลุงต้องการเงินรักษา
เท่าไหร่ล่ะจ๊ะ
1 ล้านบาทอะพี่
แล้วจะใช้วันไหนล่ะ
ก็อีกสัก2-3 วันนี้แหละ
ได้จ้ะเดี๋ยวพี่โอนให้เลยแล้วกันนะ
ขอบคุณพี่น็อตมากนะคะ
เจ๊ได้ยังอ่ะ
จ้าแป๊บนึงนะจ๊ะ คุณพักก็ นะคะ มาแล้วแบบกันเองนะคะ คุณพัก รสชาติเดิมๆ
มาแล้วเหรอจ๊ะ นึกว่าลืมผัวเก่าไปซะแล้ว
นี่เงิน1 ล้าน
ว้า ว หาได้ทันใจดีจริงๆเลย
ได้เงินแล้วก็เลิกยุ่งกับฉันแล้วก็ลบคลิปซะ
แต่จะว่าไปนะ จะให้ฉันเลิกยุ่งกับเธอ มันก็เสียดายของเก่าอยู่นะ
ไอ้บ้า
ทำไม ถึงกูจะบ้านะ กูก็ผัวเก่ามึงนะ
ไอ้บ้าเอ้ย อุ๊ยลุงลืมอะไรหรือเปล่า
โอ๊ย โอ๊ยแมงหวี่บ้า นี่เป็นไงได้มาปะเขาทวงแล้วเนี่ย
ได้สิจ๊ะ
ไหนเอามาดูสิ เฮ้ย นี่มันอะไรวะเนี่ย ทำไมมันมีแต่กระดาษแบบนี้อ่ะ อุ้ยไอ้โง่เอ้ยทำไมไม่ตรวจสอบให้รอบคอบก่อนวะ
ทำไมมันเป็นแบบนี้วะ
แล้ววันนี้ลุงไปไหนมา พี่ไปหาที่บ้านพ่อลุงไม่เห็นเจอเลย ลุงบอกพี่มาตรงๆเถอะ
คือ คือแฟนเก่าลุงอ่ะมันตามลาวีลุงไม่เลิกสักทีอ่ะมันให้ลุงหาเงินให้1 ล้านบาทถ้าลุงไม่เอาเงินไปให้1 ล้านบาท มันจะเผยแพร่ ภาพหลุดที่เคย ถ่ายด้วยกันตอนคบกันนะพี่น็อตลุงขอโทษนะลุงกลัวพี่น็อตรับไม่ได้อ่ะ
พี่เข้าใจแล้ว มีอะไรอ่ะก็บอกพี่ตรงๆ อดีตอ่ะมันก็คืออดีต แต่ไอ้นั่นอ่ะ มันต้องเจอคนอย่างพี่
แล้วนี่มันกระดาษอะไรวะเนี่ย
มันเขียนจดหมายมาหาแกเนี่ย
เลิกยุ่งกับเมียฉันสักที ไม่งั้นฉันจะเอาตำรวจมาจับแก ฉันว่า แกเอาเวลาตามเมียของฉัน ไปหนีเจ้าหนี้ของแกเถอะ ขอให้เอาตัวให้รอดได้นะ เพราะฉันบอกที่อยู่กับแกกับเจ้าหนี้ไว้แล้ว ไม่ต้องสงสัยหรอกว่าฉันรู้ได้ยังไง คนชั่วอย่างแก มันสืบประวัติไม่ยากหรอก
แม่งเอ้ย โดนย้อนรอยอีกแล้วเนี่ย
โอ๊ย
อยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย
โหย จะต้องหนีอีกแล้วเหรอวะ แกนี่แม่งโคตรโง่เลยว่ะ โอ๊ย ฉันไม่หนีกับแกหรอกนะเชิญแกหนีไปคนเดียวเถอะ เราแยกกันตรงนี้แหละ
เกิดอะไรขึ้นกับกูวะเนี่ย
ครับ
มามามาลูก
สวัสดีค่ะ
แม่ครับนี่ไอซ์ครับแฟนเขาเอง
ว่าที่ลูกสะใภ้ของแม่น่ารักจังเลยจ้า
ขอบคุณนะคะ
แม่ เชื่อไหมว่าผมเจอไอซ์ตั้งแต่วันแรกที่ไปสมัครงานเลยนะ
ว่าแต่หนูชื่อจริงว่าอะไรนะจ๊ะ
รัตติมาพิกุลแก้วค่ะ
รัตติมาพิกุลแก้ว นามสกุลคุณนะคะ
อ๋อนามสกุลของคุณแม่ค่ะ
นี่อย่าบอกนะว่าเธอเป็นลูกของนางวิไล
ใช่ค่ะคุณแม่รู้จักแม่หนูด้วยเหรอคะ
อ๋อ รู้จักดีเชียวล่ะนางวิไลเนี่ย แต่ก่อนน่ะเขาเคยทำแม่บ้านอยู่ที่นี่ มาหลอกล่อผัวของฉันทุกอย่างเลย ดีนะที่ผัวของฉันน่ะมันไม่ใฝ่ต่ำไปเลือกเอาคนใช้มาเป็นเมียแล้วก็เลือกฉันแทน <laughs> ถึงยังไงน่ะฉันก็ให้ลูกชายของฉันน่ะแต่งงานกับลูกมันเด็ดขาด
จริงเหรอครับแม่
จริงสิลูก
แม่คะ มันก็เป็นอดีตไปแล้วนะคะ
ต่อให้จะเป็นอดีตหรือปัจจุบันฉันก็ไม่สนใจทั้งนั้นเพราะว่าคนสันดานต่ำแบบแม่แกยังไงก็สันดานต่ำอยู่วันยังค่ำ
นี่ป้า คิดว่าตัวเองสูงส่งขนาดไหนหรอถึงมาว่าแม่หนูอย่างเงี้ยฮะ ทำไมไม่ดูตัวเองบ้าง
ยังจะมาขึ้นเสียงกับฉันอีก
ไอ้ ทำไมคุณทำมารยาทต่ำทรามขนาดนี้
ใช่ ลูกไม่ต้องไปสนใจมันหรอกและก็ไม่ต้องไปแต่งงานกับคนอย่างมันด้วย
ครับแม่
เชิญคุณเอาใจแม่ของคุณไปเลยเถอะค่ะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวกลับก่อนค่ะ
เชิญจ้ะ ลูกไม่ต้องไปสนใจคนอย่างมันหรอกไอ้พวกไพร่พวกสันดานต่ำ นั่งลงลูก ทานข้าวกับแม่นะ
สวัสดีค่ะคุณก๊อฟ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โครงการของคุณน่ะดีมากเลยนะครับ ทันยุคทันสมัยผมชอบ ท่านประธานเขาได้พิจารณาแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะมาเซ็นสัญญาด้วยตัวเอง
ขอบคุณมากครับ และไม่ทราบว่าคุณน็อตจะให้ผมเข้ามาเซ็นสัญญาเมื่อไหร่ดีครับ
อ๋อ สัญญาเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างแล้วค่ะแต่พวกเราต้องรอท่านประธานว่างก่อนนะคะ เดี๋ยวเธอจะบินกลับมาวันศุกร์นี้เองค่ะ
ได้ครับผมรอได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตดูหน่อยนะครับ
ครับ
อ้าวไอซ์ นี่คุณมาทำอะไรที่บริษัทนี้เหรอ มาสมัครงานหรือเปล่า
ที่นี่มันเป็นบริษัทฉันค่ะ
คุณอย่าพูดเป็นเรื่องตลกเลยบริษัทใหญ่โตขนาดนี้
ท่านประธานคะ นี่ค่ะคุณก๊อฟที่จะมาเซ็นสัญญาทำโครงการใหม่ให้กับบริษัทเราค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่ลุง แต่ว่าคุณก๊อฟอ่ะฉันรู้จักเป็นอย่างดีค่ะ พี่ลุงไปทำงานได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางนี้เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ได้ค่ะคุณไอซ์
นี่ผมไม่นึกเลยนะว่าเราไม่เจอกันตั้งหลายปีอ่ะคุณจะเติบโตและร่ำรวยได้ถึงขนาดนี้เลย
ก็เป็นเพราะความพยายามของฉันไงคะ
งั้นดีเลย วันนี้คุณว่างหรือเปล่าครับ
ทำไมคะ
พอดีผมจะชวนคุณไปทานข้าวที่บ้านกับแม่ผมหน่อย
ก็ดีเหมือนกันนะคะ ฉันก็อยากเจอแม่คุณเหมือนกัน
งั้นเดี๋ยวผมโทรหาแม่เลยแล้วกัน
ค่ะ เดี๋ยวเราคุยเรื่องงานกันดีกว่านะคะ อันนี้สัญญานะคะที่คุณจะมาเซ็น งานรายละเอียดนะคะ ตามนี้เลยนะ เดี๋ยวคุณเอาไปอ่านเองก็แล้วกันนะคะ
ทำอะไรอยู่ครับคุณแม่
อ้าวมาแล้วเหรอลูกมามามานั่งก่อนเร็วเนี่ยดูซิแม่เตรียมอาหารไว้ให้เยอะแยะเลยนั่งลูกนั่ง
โอ้โห
มาทานไหมล่ะ
อาหารน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับ นี่คุณแม่อุตส่าห์ลงมือทำเพื่อรอคุณเลยนะ
อืม แม่คุณรู้ด้วยเหรอคะว่าฉันจะมา
ก็รู้สิจ๊ะก๊อฟน่ะเขาโทรมาบอกแม่ก่อนแล้วเขาก็บอกแม่ด้วยนะว่าหนูน่ะร่ำรวยเปิดบริษัทใหญ่โต ต่อไปนี้น่ะแม่จะไม่ห้ามลูกทั้งสองคนแล้วนะเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะลูกนะ นะ
ใครลูกคุณเหรอคะ พอดีว่าฉันมีแม่แค่คนเดียวอะค่ะและที่ฉันมาที่นี่ฉันก็ไม่ได้จะมาทานข้าวกับพวกคุณหรอกนะคะ
ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะไอ้ คุณแม่อุตส่าห์เอ็นดูคุณขนาดนี้
ใช่
เอ็นดูเหรอ เอ็นดูฉันจริงๆเหรอคะ ที่ฉันมาที่เนี่ยฉันแค่จะมาบอกคุณว่า ลูกผู้หญิงจนๆที่คุณเคยดูถูกไว้เมื่อหลายปีก่อนตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ
แสดงว่าคุณไม่
ใช่ค่ะ ฉันไม่คิดจะเป็นครอบครัวเดียวกับพวกคุณ ฉันมาที่นี่ฉันแค่อยากจะให้คุณรู้ไว้ว่าตอนนี้ฉันมีมากกว่าตอนที่พวกคุณดูถูกฉันไว้ และอีกอย่างนะคะสัญญาเรื่องโครงการที่ฉันจะให้คุณทำให้ฉัน ฉันขอยกเลิกทั้งหมดนะคะ
ลูกแม่ขอโทษนะ แม่ผิดไปแล้ว แม่เป็นคนผิดเอง นะลูกนะ
ไอ้ ถ้าผมไม่ได้เซ็นสัญญากับโครงการนี้ ผมกับแม่คงแย่แน่ๆเลย คุณให้อภัยผมเถอะ แล้วเรามาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหม
นะลูกไอ้นะ
ฉันน่ะคงเริ่มต้นใหม่กับคุณไม่ได้หรอกนะคะ คุณคะฉันจะบอกอะไรคุณไว้นะคะ ทุกคนมีอดีตและมีภูมิหลัง เพราะฉะนั้นอย่าตัดสินคนอื่นหรือว่าดูถูกใครเขานะคะ ยังไงขอให้พวกคุณโชคดีค่ะฉันขอตัวก่อนนะคะ
ก๊อฟ
หมดกันแม่